ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอซันเดอร์แลนด์พบอาร์เซนอล 3 แกนหลักคืนทัพคาด 11 ตัวจริงปืนใหญ่ บุกถิ่นแมวดำ คืนวันเสาร์นี้ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลทีมจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกที่คว้าชัยรวด 10 เกมหลังสุดรวมทุกรายการ แถมเสียแค่ประตูเดียวเท่านั้นในช่วงดังกล่าว มีคิวลงเตะเกมลีกซึ่งจะออกไปเยือนซันเดอร์แลนด์ทีมน้องใหม่สุดแกร่งที่ปัจจุบันรั้งอันดับ 4 และนี่คือชุด 11 ผู้เล่นตัวจริงในระบบ 4-3-3 ที่กุนซือมิเกล อาร์เตต้าน่าจะเลือกใช้ในเกมนี้ ซึ่งดูแล้วคงมีการปรับทัพอย่างน้อย 3 จุดจากเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดที่ทีมบุกกดสลาเวียปราก 3-0 เมื่อวันอังคารที่ 4 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ผู้รักษาประตูดาบิด ราย่าตำแหน่งนี้ไม่มีการปรับเปลี่ยนแน่นอนโดยราย่าเตรียมลงเฝ้าเสาให้อาร์เซนอลเป็นนัดที่ 111 แบ็กโฟเยเรียน ทิมเบอร์ วิลเลียม ซาลิบา กาเบรียล มากัลเญส ริคคาร์โด้ คาลาฟิออรี่ คู่เซนเตอร์แบ็กเป็นซาลิบากับกาเบรียลเหมือนเดิมเช่นเดียวกับทิมเบอร์ในตำแหน่งแบ็กขวา แต่แบ็กซ้ายจะกลับมาเป็นคาลาฟิออรี่อีกครั้ง หลังเปิดทางให้เปโรอินคาเบียเป็นตัวจริงในเกมเมื่อวันอังคาร แดนกลางเอเบรซี่เอเซ่ มาติน ซูบิเมนดี้ เดแคลน ไรซ์ ซูบิเมนดี้ที่ติดโทษแบนเกมยุโรปเมื่อกลางสัปดาห์จะกลับสู่ทีมตัวจริงแน่นอน เช่นเดียวกับเอเซ่ซึ่งจะทวงตำแหน่งตัวจริงกลับมาจากอีธานวาเนลี่ ขณะที่ไรซ์ขาดไม่ได้ลุยตัวจริงต่อ 100% ส่วนกัปตันมาตินโอเดการ์ดยังไม่พร้อมคืนสนาม แนวรุกบูคาโย ซาก้า มิเกล เมริโน เลอันโด ทอสซา อาร์เตต้ามีตัวเลือกไม่มากในแนวรุกเพราะนอกจากวิกเตอร์โยเคเรสมีปัญหาบาดเจ็บรบกวนแล้ว ไคฮาแวต กาเบรียล เชซุส โนนี่ มาโดยเก้ และกาเบรียล มาติโนลีต่างยังไม่ฟิต ดังนั้นคงเป็นแนวรุกชุดเดิมจากเกมเมื่อวันอังคาร ซึ่งซาก้าลุยด้านขวา ขณะที่ฝั่งซ้ายเป็นทอสซาโดยที่มีเมริโนรับบทหน้าเป้าจำเป็นอีกครั้ง ซึ่งเจ้าตัวก็ทำผลงานได้เยี่ยม ทำ2ประตูในเกมกับสลาเวียปราก ให้เกียรติทีมเก่ากรานิช ชาก้ายันไม่ฉลองหากทำประตูได้ กรานิช ชาก้ากองกลางกัปตันทีมซันเดอร์แลนด์ยืนยันว่าถ้าทำประตูได้ ตนจะไม่แสดงอาการดีใจหรือฉลองอย่างแน่นอนสำหรับเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ทัพแมวดำเปิดรังสเตเดียมออฟไลท์ดวลอาร์เซนอลอดีตต้นสังกัดวันเสาร์ที่ 8 พฤศจิกายนนี้ทั้งนี้ชาก้าเคยค้าแข่งกับอาร์เซนอลช่วงระหว่างปี 2016 ถึง 2023 โดยลงเล่นทั้งสิ้น 297 นัดทำ 23 ประตู พร้อมช่วยทีมคว้าแชมป์ FA คัพ 2 สมัย ฤดูกาล 2016 ถึง 2017 และ 2019 ถึง 2020 ผมอยู่กับสโมสรแห่งนี้นานถึง 7 ปี ซึ่งถือเป็นช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมมาก และด้วยความเคารพที่มีต่อสโมสรแห่งนี้ ผมจะไม่ฉลองแน่นอน ถ้าผมทำประตูได้ผมไม่ทำแน่ๆ ดาวเตะเลือดสวิตวัย 33 ปีเปิดใจ ถือเป็นเรื่องปกติที่คุณจะมีอารมณ์ร่วมมากมาย ภายในห้องแต่งตัว เพราะการจะเอาชนะอาร์เซนอลถือเป็นเรื่องใหญ่มาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในตอนนี้ที่พวกเขาแข็งแกร่งเหลือเกิน พวกเขามีทีมที่ยอดเยี่ยม มาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราตั้งตารอเกมนี้อย่างใจจดใจจ่อเลย ปัจจุบันซันเดอร์แลนด์รั้งอันดับ 4 ในตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกลงแข่ง 10 นัดมี 18 แต้ม ขณะที่อาร์เซนอลรั้งจ่าฝูงลงแข่ง 10 นัดมี 25 แต้ม มิเกล อาร์เตต้าให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับสิ่งที่เมริโน่ทำให้เกมของเรามีประสิทธิภาพในตำแหน่งกองหน้า มันไม่ใช่ตำแหน่งธรรมชาติของเขาเพราะเขาไม่เคยเล่นตรงนี้มาก่อนในอาชีพของเขา แต่เขาเป็นนักเตะที่ฉลาดและมีการแข่งขันสูงมากทำให้สามารถปรับตัวเข้ากับทุกตำแหน่งได้ เพราะก่อนอื่นเขาพร้อมทำเต็มที่ เข้าใจว่าต้องทำอะไร เขามักตั้งคำถามและเป็นผู้ชนะ ไม่ว่าเขาจะเล่นตรงไหน สิ่งเดียวที่เขาต้องการคือชนะและช่วยทีม และเมื่อคุณมีความคิดแบบนั้น สิ่งต่างๆ มักจะเป็นไปในทางที่ดีสำหรับคุณ เกี่ยวกับบทบาทของเมริโน่ในทีม ผมคิดว่าทุกคนคือผู้เล่นสำคัญของทีม เพราะเราสร้างทีมที่มีความสามารถที่จะทำสิ่งที่เราต้องการ บทบาทของผู้เล่นจะเปลี่ยนไปและบทบาทของเขาก็เปลี่ยนใน 2 ฤดูกาลที่ผ่านมา ในรูปแบบต่างๆสำหรับสถานการณ์ที่แตกต่างกัน แต่ผลกระทบต่อทีมยังคงเป็นบวกอย่างมาก คีโอนยกอาร์เซนอลครบเครื่องเหมือนผสมทีมชุดไร้พ่าย ชุดรับแกร่ง มาร์ติน คีโอนตำนานกองหลังของอาร์เซนอลกล่าวชมไอ้ปืนใหญ่ชุดปัจจุบันว่าเป็นเหมือนการผสมผสานกันของทีมชุดฤดูกาล 2003 ถึง 2004 ที่เล่นเกมรุกได้ดุดันและชุดซีซั่น 1997 ถึง 1998 ที่มีเกมรับแข็งแกร่ง ในฤดูกาล 2025 ถึง 2026 อาร์เซนอลทำผลงานโดยรวมได้โดดเด่นในช่วงที่ผ่านมาทั้งในพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก โดยตอนนี้พวกเขาไม่เสียประตูมา 8 นัดติดต่อกันในทุกรายการแล้ว แถมยังเก็บชัยได้ทั้งหมดด้วย จนทำให้หลายคนมองว่าพวกเขามีโอกาสดีที่จะได้แชมป์ลีก ภายหลังจบด้วยการเป็นรองแชมป์มา 3 ฤดูกาลติดต่อกัน สำหรับอาร์เซนอลชุดฤดูกาล 2003 ถึง 2004 เป็นชุดที่ขึ้นชื่อ จากการได้แชมป์พรีเมียร์ลีกไปครองโดยที่ไม่แพ้ใครในลีกเลยตลอดทั้งซีซั่น ขณะที่ชุด 1997 ถึง 1998 พวกเขาก็มีเกมรับที่ดี จนซิวแชมป์ลีกไปเชยชมได้เช่นกัน คีโอนซึ่งเคยอยู่กับอาร์เซนอลในทั้งสองชุดดังกล่าวเผยผ่านคอลัมน์ของตัวเองใน BBC สื่อของอังกฤษว่าทีมในชุดปัจจุบันน่าสนใจมากๆ เพราะเวลาพวกเขาเล่นเกมรุกหนัก พวกเขาเล่นได้เหมือนทีมชุดไร้พ่ายของเรา จากการที่ฟูลแบ็กดันขึ้นสูงได้อย่างยอดเยี่ยม แต่เวลาเล่นเกมรับพวกเขาก็สามารถเล่นเกมรับได้เหมือนกับทีมชุดฤดูกาล 1997 ถึง 1998 นั่นคือเล่นกันได้ดีและเหนียวแน่นสุดๆ อย่างไรก็ตามอดีตแข้งวัย 59 ปีก็เตือนทีมของกุนซือมิเกล อาร์เตต้าด้วยว่ายังเหลิงเกินไปไม่ได้ พวกเขายังไม่ได้แชมป์อะไรทั้งนั้น มันยังต้องเล่นกันอีกหลายนัด และพวกเขาก็จำเป็นต้องมีโชคช่วยบ้าง ผมเคยบอกว่าการลุ้นแชมป์มันก็เหมือนกับการชักกะเย่อเมื่อคุณชนะแล้วคู่แข่งแพ้ มันก็เหมือนกับว่าเชือกไหลมาทางคุณ แต่ถ้าคุณแพ้แล้วคู่แข่งชนะ เชือกมันก็จะไหลไปอีกทาง อาร์เตต้าเผยถึงสถิติคลีนชีตและเกมเยือนซันเดอร์แลนด์ มิเกล อาร์เตต้าคาดว่าทีมจะเจองานยากในการบุกเยือนซันเดอร์แลนด์ในวันเสาร์ที่ 8 พฤศจิกายนนี้ ขณะที่อาร์เซนอลกำลังมองหาชัยชนะนัดที่ 11 ติดต่อกันในทุกรายการ จากชัยชนะ 3-0 เหนือสลาเวียปรากเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาทำให้อาร์เซนอลทำสถิติไม่เสียประตูติดต่อกัน 8 นัด เทียบเท่าสถิติสูงสุดของสโมสรจากอังกฤษในทุกรายการ และกุนซือชาวสเปนก็ต้องการให้ทีมรักษามาตรฐานที่ยอดเยี่ยมนี้ต่อไปในสุดสัปดาห์นี้ อาร์เตต้ากล่าวที่ศูนย์ฝึกซ้อมโซบาเลียวตี้เมื่อวันศุกร์ว่ามันไม่ใช่เรื่องของเครดิตแต่มันคือการลงมือทำและเมื่อคุณทำได้แล้วคุณก็ต้องทำให้ได้อีกครั้งนั่นคือสิ่งที่เราต้องทำวันนี้เราต้องซ้อมให้ดีที่สุดพยายามพัฒนาสื่อสารให้ชัดเจนกับนักเตะเพื่อให้เข้าใจเกมที่เราจะเล่นในวันพรุ่งนี้และเมื่อถึงวันแข่งก็ถึงเวลาลงมือทำอีกครั้งแม้ทีมจะอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมแต่อาร์เตต้าก็ย้ำว่าอาร์เซนอลยังมีสิ่งที่ต้องพัฒนาอีกมากโดยเฉพาะในการเจอกับซันเดอร์แลนด์ที่ยังไม่แพ้ใครในบ้านฤดูกาลนี้ทุกอย่างสามารถพัฒนาได้หมดเพราะคุณได้เรียนรู้จากทีมของคุณทุกวันจากนักเตะทุกคนทุกวันและจากคู่แข่งที่เจอในแต่ละเกมซึ่งทั้งหมดเป็นข้อมูลที่มีค่ามากสำหรับเรา พรุ่งนี้จะเป็นเกมที่แตกต่างจากวันอังคารและจากสัปดาห์ก่อนเราต้องอ่านเกมให้ขาดเข้าใจตั้งแต่เนิ่นๆว่าต้องทำอะไรเพื่อเหนือกว่าพวกเขาและหวังว่าจะสามารถคว้าชัยชนะได้อีกครั้งอาร์เตต้าชี้เกมเยือนซันเดอร์แลนด์สำคัญต่อเส้นทางลุ้นแชมป์ชัยชนะเหนือแมวดำซันเดอร์แลนด์ในวันเสาร์นี้จะทำให้อาร์เซนอลขยับหนีแมนเชสเตอร์ซิตี้อันดับ 2 ออกไปเป็น 9 คะแนนเต็มก่อนที่ซิตี้จะเปิดบ้านพบลิเวอร์พูลในวันอาทิตย์ อย่างไรก็ตามเมื่อถูกถามว่าอาร์เซนอลคือทีมเดียวที่สามารถหยุดยั้งตัวเองจากการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้หรือไม่มิเกล อาร์เตต้ารีบปฏิเสธพร้อมย้ำถึงความแข็งแกร่งของลีกสูงสุดอังกฤษ ผมไม่เห็นด้วยนะต้องขอโทษด้วยเพราะทุกทีมต่างมีศักยภาพและผมมั่นใจว่าทุกทีมก็เชื่อว่าพวกเขาทำได้เราตระหนักถึงสิ่งนั้นดีเรารู้ถึงจุดแข็งของเราและรู้ด้วยว่าต้องปรับปรุงอะไรบ้างซึ่งเราก็โฟกัสที่เรื่องนั้นเป็นหลัก ตอนนี้ผมโฟกัสแค่เกมวันพรุ่งนี้มันจะเป็นเกมที่สำคัญยากและเข้มข้นมากและนั่นคือก้าวแรกที่เราต้องทำให้ได้ก่อน แม้อาร์เตต้าจะปฏิเสธกระแสว่าทีมของเขากำลังหนีห่างในการลุ้นแชมป์แต่เขาก็ยอมรับว่าเกมวันเสาร์นี้มีความหมายต่อเส้นทางในฤดูกาลนี้อย่างแท้จริงทุกสุดสัปดาห์ล้วนมีความสำคัญบางสัปดาห์อาจมีผลต่ออันดับมากกว่าสัปดาห์อื่นๆแต่สุดท้ายแล้วหากคุณอยากบรรลุเป้าหมายคุณก็ต้องเก็บแต้มให้ได้ตามจำนวนที่ต้องการและการได้3แต้มจากซันเดอร์แลนด์พรุ่งนี้จะไม่ใช่เรื่องง่ายเลยเราต้องทำงานอย่างหนักเพื่อคว้ามันมาให้ได้ โจโคอดีตกองกลางทีมชาติอังกฤษชี้ว่าอาร์เซนอลมีขุมกำลังที่แข็งแกร่งในการเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษซีซั่นนี้ต่อให้เจอกับการบาดเจ็บของเซนเตอร์หลักอย่างวิลเลียม ซาลิบาหรือกาเบรียล มากัลเญสทีมของมิเกล อาร์เตต้าเล่นได้อย่างแข็งแกร่งในฤดูกาลนี้โดยแพ้นัดเดียวจาก 10 เกมแรกและเสียไปเพียง 3 ประตูเท่านั้นจนถูกมองว่ามีโอกาสสูงที่จะเข้าป้ายคว้าแชมป์ได้สำเร็จ โคพูดถึงอาร์เซนอลว่าผมเชื่อว่าอาร์เซนอลจะคว้าแชมป์ลีกลิเวอร์พูลจะกลับมาแข่งขันอีกครั้งและผมคิดว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็จะก้าวขึ้นมาด้วยเช่นกันแต่ผมไม่คิดว่าผมเคยเห็นทีมที่มีเกมรับที่แข็งแกร่งกว่านี้นับตั้งแต่เชลซีของเราในช่วงกลางปี 2000 ผมอิจฉาอาร์เซนอลจริงๆตอนนี้มันอยู่ในมือพวกเขาแล้วพวกเขาทิ้งห่างเป็น 10 เฟอร์ลองผมมองไม่เห็นจุดอ่อนใดๆในทีมของพวกเขาสิ่งเดียวที่จะหยุดพวกเขาได้ก็คือซาลิบาหรือกาเบรียลบาดเจ็บยาวตลอดทั้งฤดูกาลแต่คุณยังมีทิมเบอร์กับคาลาฟิออรี่อยู่พวกเขาแข็งแกร่งเกินไป อเล็กซ์ ออกเลตแชมเบอร์เลนอดีตมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษเผยว่าต้องการย้ายกลับมาเล่นอังกฤษเพื่อที่จะได้อยู่กับครอบครัวมากขึ้น แข้งวัย 32 ปีตกลงยกเลิกสัญญากับเบซิกตัสสโมสรในตุรกีและกลายเป็นผู้เล่นที่ไม่มีสโมสรในตอนนี้ โดยปัจจุบันกลับมาซ้อมกับทีม U21 ของอาร์เซนอลเพื่อรักษาความฟิตและรอการทาบทามจากสโมสรใหม่ ออกเลตแชมเบอร์เลนกล่าวว่าผมคิดว่ามันเป็นสถานการณ์ที่แตกต่างออกไป ผมเคยเจอสถานการณ์นี้ตอนแยกทางกับลิเวอร์พูลซึ่งตอนนั้นผมเป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์ผมไม่มีสังกัดอยู่ราว 1-2 เดือนแต่จากนั้นฤดูกาลก็เริ่มต้นและผมก็ได้เซ็นสัญญาที่ตุรกีผมคิดว่าวันที่ 14 สิงหาคมดังนั้นมันไม่นานนักไม่เหมือนกับตอนนี้ ตอนนี้ชัดเจนว่าฤดูกาลเริ่มต้นไปแล้วซึ่งมันเป็นช่วงเวลาที่น่าอึดอัดเหมือนกับว่าคุณพลาดโอกาสและคุณอยากที่จะลงสนามมันเลยแตกต่างออกไป มันเป็นสถานการณ์ที่ไม่เหมาะกับนักฟุตบอลคนไหนเลยผมโชคดีมากที่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่สามารถเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองได้ซึ่งผมปฏิเสธไปหมดแล้วตอนนี้มีอะไรให้ทำมากขึ้นกับทั้งครอบครัวลูกๆเลือกมากขึ้นหน่อยสุดท้ายแล้วคือคุณอยากกลับมาลงเล่นอีกครั้งโดยเร็วที่สุดมีหลายอย่างที่คุณสามารถทำได้เพื่อเตรียมความพร้อมและอาจมองหาโอกาสหรือบอกให้คนอื่นรู้ว่าคุณเปิดรับโอกาสแต่สุดท้ายแล้วคุณก็แค่นั่งอยู่ตรงนั้นมันอยู่นอกเหนือการควบคุมของคุณใช่ไหมล่ะ คุณแค่รอโทรศัพท์หรือรอให้ทีมตัดสินใจว่าพวกเขาต้องการคุณหรือรอว่าคุณจะนำอะไรมาสู่ทีมได้มันก็แค่เป็นการรอคอยที่ยาวนานมาก เมื่อถูกถามว่ามีข้อเสนอเข้ามาหรือไม่ทางออกเลตแชมเบอร์เลนตอบว่ามีแต่พูดตามตรงส่วนใหญ่อยู่ในยุโรปที่ห่างไกลบ้านสำหรับผมผมเคยไปเล่นที่อื่น2ปีซึ่งผมรู้สึกว่ามันยากลำบากผมต้องไป 6-8 สัปดาห์โดยที่ไม่ได้เจอลูกชายภรรยารวมถึงพ่อกับแม่เลยเพราะถ้าผมกลับไปสักวัน2วันก็คงได้เจอพวกเขาเจอเขามันยากจริงๆดังนั้นผมเลยรู้ว่าไม่อยากเป็นแบบนั้นอีกแล้วผมอยากกลับอังกฤษและรอแค่สิ่งที่เหมาะสมให้เกิดขึ้นที่นี่หรือใกล้พอที่จะทำให้เรื่องครอบครัวมันสมเหตุสมผล หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ